อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Far Cry นะครับ เอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะบุกไปที่โรงงานนะ ครับ
Your way inside the compound is about as clear as it's going to get. Oh, and one more thing.
เดี๋ยวจะเอา ระเบิดนี้ไปวางไว้ในโรงงาน
When that nuke detonates, it could cause all sorts of strange things to happen.
นะ
What I'm trying to say is that you might be in danger of being affected by the mutagen. You might want to take some precautions.
Precautions, like not blowing up a nuclear weapon while I'm standing right next to it.
เหมือนโดโย่เขามาบอ กว่าไอ้แรงระเบิดเนี่ยอาจจะทำให้ไอ้
I'm dead serious.
สารกลาย
You should be able to find the serum used as an inoculation in the compound.
พันธุ์นั้นนะ ปนเปื้อนออกมาได้นะ
They usually keep a good supply there.
เดี๋ยวเราจะต้องหา
Let's prep the nuke, and then we can go grab the serum.
ไอ้ยา แก้ ยาแก้มาฉีดกันไว้ก่อนนะ
What is this? A bad spy movie? You two are gonna get us all killed!
อ่าขับไปเลยว้าวไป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 นั่นแหละเดี๋ยวคุ้มกันให้
You go first.
Okay, that's it. We finish this, and then we get the hell out of here.
Val should protect the bomb, Jack, while you clear out the area and call the elevator.
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเคลียร์ทางก่อนนะโอ้โหทหารเต็มเลยโอ้ยมาโอ้โหเยอะมากเลยมาโอ้โหมีมีหลงเหลือนะอืม <laughs> อยู่เห็นเห็นเห็นนี่แน่ยิงขาขาดเลยเออน่าจะเคลียร์น่าจะทางสะดวกแล้วนะเก็บอาวุธหน่อยเก็บเกราะเก็บเกราะนะโอเคอันนี้ก็จะมีระเบิดมือนะมีระเบิดแสงมีอาวุธอย่างอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย โอเค เหมือนจะไม่มีแล้วนะ ไป เดี๋ยวเรากดลิฟต์นะครับ
Valerie got it. It will just take a few seconds for her to get there.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้วาวก็จะเอา เอ่อ รถ รถ รถนะ รถเข้ามาในลิฟต์นะ เว้ย ขับเร็วๆหน่อยสิ ขับเร็วๆหน่อย ติดในตัดเลยก็ได้ โคตรช้าจริงเลย อืม โอ้ย เอาเหยียบศพอีก โอ้ย เอาสงสาร จริงเลย
Okay, Jack. She's in. Let's go down.
เอ๊ะป่ะ เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็จะลงลิฟต์นะครับ เฮ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้โห เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะลอยลอยได้นะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ รถ รถนี้มีอาถรรพ์ อาถรรพ์อะไร ปะ
The next gate will be closed. You must find a way to open it to make Val pass this section.
เอ๊ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้อง เราก็จะต้องเคลียร์ทางนะ แล้วก็เปิดประตูให้วาวนะ เข้ามานะ มา เข้ามา เข้ามา <coughs> มาพวกทหาร เข้ามา เข้ามา จะยังมีหลงเหลืออยู่นะเนี่ย โอ้ย มา โอเค น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง เอาละ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวเช็คให้เรียบร้อย เช็คให้เรียบร้อยนะ เอาละเดี๋ยวเราจะต้องไปอีกอีกด้านหนึ่งนะ เพราะว่าด้านนี้มันล็อกนะ
What was that?
มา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 พวกทหาร มา เยอะนักเหรอ <coughs> เอาละ เดี๋ยวเช็คเช็คนะเช็คก่อน อืม อาจจะไม่มีแล้วแล้วก็ได้นะ โอเค น่าจะเคลียร์แล้วแหละ ทางสะดวกแล้ว เดี๋ยวเราไปปลดล็อกประตูข้าง ด้านหลังนะครับ <coughs>
Well done, Jack. You're almost there.
โอเค ใกล้จะถึงแล้ว เอาไปเร็วเจ๊ ติดในตัดหน่อย <laughs> ช้าจังเลยไอ้รถคันนี้ <coughs> โอเค เก็บกระสุนเก็บระเบิดนะ
Okay, one gate is left. You need to open the gate to the mutagen chamber.
โอเค เหลือประตูสุดท้ายแล้วนะ เป็นประตู Mutagen Chamber นะ เอาละ โอเค เออ เคลียร์ยังอะวะ ไม่รู้มีพวกทหารหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราดูก่อน อ่ะ เข้ามา มัจจุราชร้อยนัด เข้ามา โอเค น่าจะทางสะดวก <coughs> น่าจะทางสะดวกแล้วแหละ เอาเร็วเจ๊เร็ว โอ้ช้าจริง ช้าอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวติดตั้งรถใหม่ เป็นติดในตัด
Follow me, Jack. We need to find the serum.
What is this place?
I never had access rights to that facility. From what I've been able to determine from the uplink, this is where Krieger's third stage experiments were conducted. From what I've heard, Krieger was in such a hurry that he started taking all sorts of live specimens and infusing them with the Trigen serum.
อันนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็น
They were also supposed to be creating Trigens from zygotes.
สถานที่นี้ นะมัน เขาเรียกว่าการทดลองขั้นที่สามของคีเกอร์นะ ก็คือการเอาไอ้ ดี เอ็น เอ จากสิ่งมีชีวิตนะ ไปผสมกับเซรั่มไทรเจนนะ
Move it. Hurry up.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปหาไอ้ยาแก้กันก่อนนะ แอนติโดตนะครับ มาฉีดนะ
Doyle, we're inside the lab.
Okay, antidote time. Look for a red case with a biohazard symbol.
อันนี้ก็น่าจะเป็น
What?
I don't like shots.
ยาแก้นั่นเองนะ แอนติ โดตนะ ครับ
I'm sure you'll make a lovely mutant.
Inject the serum into your neck.
I've had worse. Let's move.
Val, arm the bomb now. Jack, you must protect her with your life. She won't be able to defend herself.
Keep it up, Jack. Let's go.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องปกป้องวาลารี่นะ ในตอน ที่ติดตั้งระเบิดอยู่นะ
All right. Cover me while I arm the device.
Hurry up. We've got visitors. Lots of them.
มาเข้ามา มาเข้ามาบุก โอเค ตอนนี้น่าจะเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ทางนี้นะ
How's it going?
มาเข้ามาล่วงให้หมด <coughs> มีแล้วเหรอ
Look out, Jack!
เฮ้ย
Who's there?
มา โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้ว
It's getting thick out here, Val. You better step on it.
เออ มาอีกแล้ว ห้า ห้าตัว อีกห้าตัว โอ้โห มา
That's it. The detonator is set.
Now get the hell out of here.
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้อง โอ้โห มา มา ลมควันก่อน หรือยัง มา ต้องเอาให้เคลียร์นะ ไม่เคลียร์ไม่เลิก อ่ะ โอเค เคลียร์นะ เดี๋ยวเราเช็คตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันอาจจะมีหลงเหลืออยู่ก็ได้ แหม เห็นไหม เห็นไหม นั่นไง โอเค อ่ะ หลีกไปสิจ๊ะ ดิกดิกดิก นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าทางนี้นะครับ
What was that?
มา เข้ามา เข้ามา ป่ะ เดี๋ยวเราออกไปทางนี้นะครับ
Did you hear that? It's him!
มา ปาให้หมด มา
Damn it, they're good.
วิ่โถยวาลรี่ยิง โอ้ย ขวางกระสุนอีก อ้าว ไป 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 ขึ้นไป ขึ้นไป ต้องรีบหนีแล้ว <coughs> ศพ ศพกระเด้ง มีศพกระเด้งด้วย ไป เอา หนี หนีแล้ว หนี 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 เออ บึ้ม เออ โรงงานพังแล้วนะครับ ใครมีประกันฉันไม่จ่ายนะ โอ้ย
Jack,
อ่ะ เจอ ด็อกเตอร์คีเกอร์แล้ว
take a look into the future. Nature has failed mankind.
โอ้ย
Mere humans like you are about to be obsolete.
สุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้ พวกไทเจน มันเกือบ
I've only taken a few thousand years of evolution and put it into a test tube.
จะยึดได้ทั้งเกาะแล้วนะเนี่ย
Survival of the fittest. Good luck.
โอ้ย ถีบตกฮอเลย
Thanks. What happened? Where am I?
โอ้ย เอาแล้ว โห มีปืน เอ็ม สี่ ให้มาแค่สิบนัดเอง เหลือสี่นัดแล้ว โอ้ย ฮอไปนู่นเลยอะ โอ้โห สูงนะเนี่ย ยังมีพวกไอ้พวกไทเจน โอ้โห เต็มไปหมดเลยว่ะ โอเค อ่ะ ลุยเลย ลุย โดดเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ไอ้ ไอ้ฮอนะ โอ้ ต้องหลบหนีไทเจนให้รอดด้วย
I have got to get out of here!
โอเค ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ไป ดำน้ำอย่างเดียว
Ah!
โอ้
Ah! Oh!
โอ้หนี หนี หนี หนีให้พ้น หนีให้พ้น ต้องหนีอย่างเดียวแล้วครับ หลบให้ได้นะ หนีให้พ้น ดำน้ำ ดำน้ำ มองไม่เห็น มันมองไม่เห็น ให้มันมองไม่เห็น เออ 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 โอเค มันมองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้ว ไป โอเค เดี๋ยว
That must be the way out.
อาจจะเป็นทางออกตรงนี้นะ ไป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 ตรงนี้
Oh, at last.
โอ้ย หอบแดก เฮ้ย กว่าจะถึง เออ
I couldn't get to the radio, Jack. Are you okay?
Well, I'm lost on a jungle island infested with mutants, but other than that, I'm doing great.
โอ้โหไอ้ดงมีแต่ดงไทเจนทั้ง
How are you?
นั้นเลย
Yeah, yeah, I get the idea, wise ass. But at least you're alive.
เดี๋ยวหลัง จากนี้เราก็จะบุกเข้า ในข้างในนะครับ
Jack, you have to get out of that area right now. The best way out is straight through the fortified walls. The good news is that it's not far from where you're standing.
อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ